สวัสดีค่ะ การพัฒนาย่อมมาควบคู่กับตึกสูง เมืองเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ตึกสูงและอาคารใหม่ๆจำนวนมาก เกิดขึ้นมาในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี ซอยวัดอุโมงค์นับเป็นอีกย่านหนึ่งของเชียงใหม่ที่ความเจริญคืบคลานเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ความสะดวกสบายจากการพัฒนาและการขยายตัวเพิ่มขึ้นปีละ 5% ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำให้ย่านนี้ไม่เคยร้างราจากผู้คน แต่กลับกลายเป็นทำเลทองของผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างปฏิเสธไม่ได้ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ซอยวัดอุโมงค์มีตึกสูงจำนวนมากขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการกำหนดผังเมืองของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ระบุให้ย่านนี้เป็นพื้นที่สีส้ม ซึ่งหมายถึงที่อยู่อาศัยความหนาแน่นปานกลาง และสีแดง ซึ่งหมายถึงพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากและพาณิชยกรรม จากการสำรวจของคณะทำงานกลุ่มศึกษาเรื่องเมือง สถาบันวิจัยสังคม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบว่า ในซอยวัดอุโมงค์เฉพาะหมู่ที่ 8 10 และ 14 นอกจากจะเป็นพื้นที่ที่เก่าแก่ มีโบราณสถานสำคัญอายุหลายร้อยปีหลายแห่งแล้ว ยังมีไม้หวงห้ามอยู่ในพื้นที่ป่าอันอุดมสมบูรณ์ และมีสัตว์หายากอยู่อีกหลายชนิด ชาวบ้านดั้งเดิมหลายคนเล่าให้ฟังว่า บริเวณซอยวัดอุโมงค์เป็นพื้นที่ชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ที่ชาวบ้านอาศัยอยู่อย่างสงบกันมาเป็นเวลานาน แต่ในระยะ 5-10 ปีมานี้ ซอยวัดอุโมงค์กลับกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย และแหล่งประกอบธุรกิจของเหล่านายทุนจากต่างถิ่น ที่ฉกฉวยผลประโยชน์จากการเปลี่ยนมือผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน
หมู่ที่มาซื้อตึกนี่ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ก่อครับ
คนที่อื่น อันนี้เขาข่าวว่าบ้านตังสันทรายอีนะยายก็บ่ฮู้จักเตื้อนะก็ต่อมานะ
เป็นแกเป็นนายทุนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเจ้าของที่ดินเก่าเพื่อนบ้านเขายังไม่อยากตึกอีก
เออหมี ก็ยังว่านะพ่อแม่เขาตายเขาขายแล้วเขาไปทางใดบ่ฮู้อะ
ไปแจ้งของชาวบ้านเนี่ยคนทางอื่นมาซื้อที่ดินเนี่ยอย่างลุงขายที่ดินเขาก็นายทุนมีเงินก็สร้างอ่ะขออนุญาตจากเทศบาลเหียตั้งกองบิน41เหียกำนันผู้ใหญ่บ้านเซ็น สองขา ยัดกันมันก็จบไปแล้วเหรอ <laughs> เขาต้องได้กินนะลุงว่านะเนาะ
ตึกสูงมันบ่ดีกันนะ
มันฮ้อนอ่ะมันบังมันฮ้อนอ่ะ ฮ้อนอ่ะประเดี๋ยวนี้ขั้นฮ้อนอ่ะมันบังอ่ะ มันมีลมเลยไม่คืนอ่ะ ก่อนนั้นลมกกลมอย่างว่า ประเดี๋ยวมันมี
ถึงเดือดร้อนหันวิวตั้งธรรมชาติของตังดอยตัง พระธาตุดอยสุเทพมันก็ถึง บ่ค่อยหันนะ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากผู้เข้ามาอยู่ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขาดแคลนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน การจราจรติดขัด การบดบังทัศนียภาพของตึกสูง รวมถึงข้อท้วงติงทางวัฒนธรรมประเพณี ทำให้ชาวบ้านดั้งเดิมทนแบกรับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ไหว จึงออกมาต่อต้านพร้อมทั้งเสนอร่างข้อบังคับตำบลขึ้นมา ตั้งแต่พุทธศักราช 2539 และเสนออีกครั้ง เมื่อพุทธศักราช 2547 แต่ร่างข้อเสนอของชาวบ้านทั้งสองครั้ง ก็ไม่เคยผ่านมติที่ประชุมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2550 ชาวบ้านได้เสนอร่างข้อบัญญัติตำบล เพื่อควบคุมการก่อสร้างอาคารสูง ต่อองค์การบริหารส่วนตำบลสุเทพอีกครั้ง
กฎหมายฉบับนี้เสนอ ตั้งแต่ปี 49 นะครับ แต่ว่า ช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ย เข้าสภาอบต.สภาอบต.ของสุเทพ เสร็จแล้ว อบต.สุเทพก็ผ่านประมาณมิถุนา 50 นะครับ พอผ่านแล้วเนี่ย ก็เลย เสนอไปที่อำเภอ อำเภอขึ้นจังหวัด จังหวัดก็ขึ้นไปที่ส่วนกลาง ทีนี้ล่าสุดเนี่ยได้ยินข่าวมาเปิ้นบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ส่วนกลางพิจารณาแล้ว มีจุดอ่อน คือ จังหวัดบ่แนบความเห็น ไป ว่าจังหวัดคิดจะใด ประเด็นคืออย่างหัวประเด็นก็คือว่ารัฐบาลกลางเนี่ยขี้ค้านบ่ยอมตัดสินเรื่องนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการขี้ค้านที่น่าเกลียดอะน่าเกลียดอะคือว่าแทนที่คุณจะไปคิดว่า ก็ที่ประชาชนเสนอขึ้นมามีเหตุผลก่อเมื่อผมสนใจแต่ว่าและที่พี่น้องชาวบ้านมันเสนอขึ้นมาเนี่ย จังหวัดอำเภอคือจะได้ถ้าจังหวัดหันตัวมันก็ได้หันตัวอ่ะคือคล้ายๆว่าโยน มันเป็นหน้าที่ของจังหวัดที่จะต้องตอบมาว่าหันตัวหรือไม่หันตัวถ้าเธอหันตัวฉันจะหันตัวเธออ่ะคือมันมีความแบบแน่ชัดในการจัดการ แล้วก็ดิ้นแล้วแต่จะตีความนะมันก็ อันนี้เป็นไปได้เพราะอาจจะรับหูรับตาอู้กันอยู่แล้วก็คือว่ามันต้องไปผ่านมันละแน่แล้วคราวนี้พอตังปุ้นแบบผ่านเมื่อแทนที่จะบอกว่าฉันมาหันตัวคุณบ่อู้ ไปบอกว่าตังเพบ่มีความเห็นแน่ทำไมมันนิ่มกลายมันก็ถ้าส่วนกลางตอบมาว่าตามที่พี่น้องประชาชน ย่านวัดอุโมงค์เสนอมานั้น รัฐบาลไม่เห็นด้วยโอ้อีผิดของกันเนี่ยเพราะยังมาหันตัวสื่อถามมาละแต่แทนที่จะตอบอีบ่ตอบไปตอบแบบอย่างนึงว่า บ่เสนอความเห็นขึ้นมาเพราะนั้นเกิดยังตอบอย่างมาได้
ความไม่ชัดเจนของระบบราชการส่งผลให้เกิดความล่าช้าในการแก้ไขปัญหา และทำให้เกิดช่องว่างในการฉวยโอกาสผุดตึกสูงขึ้นมาอีกหลายแห่ง อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นก็คือ การเสนอร่างกฎหมายของชาวบ้านที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ที่จะขับเคลื่อนแนวคิด เพื่อการปกป้องและดูแลชุมชนของตนร่วมกัน ซึ่งดูเหมือนจะอยู่คนละฝั่งกับนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะแม้ชาวบ้าน จะวิงวอนขอความคุ้มครองสักกี่ครั้ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นความเพิกเฉยและไม่ใยดีต่อความเดือดร้อน ทั้งๆที่เป็นความรับผิดชอบพื้นฐานที่ตนควรดูแล ย่านวัดอุโมงค์เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของชุมชนที่ถูกรุกรานด้วยความเจริญที่ไร้แบบแผน และถูกซ้ำเติมด้วยนโยบายจากรัฐ การต่อต้านและเรียกร้องสิทธิในพื้นที่ของคนในชุมชนวัดอุโมงค์ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่รัฐควรจะเรียนรู้ และเร่งแก้ไขเพื่อไม่ให้สังคม ชุมชน ต้องบอบช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลับมาพบกับรายการเปิดม่าน lanna ได้ใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ยายคือพ่อแม่ยายตายอยู่ไปเหี่ยวนี่ยายก็จะอยู่เนี่ย ยายตึงบอกไปทางใดยายตึงบอกขาย
ว่าการยืดไปขึ้นราคาดี
เอ้ยบอกขาย วันเดียวนี้มาก่อประแจ้งของยายละยายมอบให้ลูกหมดแบ่งลูก5 คน
ๆบอกเคยบอกลูกอะครับว่า
ยายจึงว่าให้ลูกแผ่นดินของพ่อของแม่ของแม่ แล้วแม่ก็คือลูกลูกจะไปขายต่อลูกต่อหลานต่อไป